ปี 2568 กรมตรวจบัญชีสหกรณ์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยความวิริยะอุตสาหะ เพื่อประโยชน์สุขแก่ปวงชน ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมตรวจบัญชีสหกรณ์ได้ร่วมสนองงานตามพระราชดำริ สานต่อการดำเนินโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งในพื้นที่สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครศรีธรรมราชได้ดำเนินโครงการตามพระราชดำริตามนโยบายของผู้บริหาร โดยมีวัตถุประสงค์หลักในการพัฒนาและเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการทำงานจากการฝึกปฏิบัติจริง ส่งเสริมการจัดทำบัญชี กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ปลูกฝังให้รู้จักการจดบันทึกบัญชี อันเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินชีวิตของตนเอง และถ่ายทอดความรู้สู่ครอบครัวและชุมชน
เจ้าหน้าที่นำความรู้มาถ่ายทอด ไม่ได้ถ่ายทอดเฉพาะเด็ก แต่ถ่ายทอดลงไปถึงคุณครู เพราะคุณครูตำรวจตระเวนชายแดนส่วนใหญ่ก็ไม่มีความรู้ทางด้านบัญชี ประโยชน์ก็คือการทำบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นประโยชน์มาก ในการเข้ามาสอนให้กับเด็กได้รู้จักเก็บรู้จักออม
ดีมากค่ะ พวกพี่มาสอนการทำรายรับรายจ่าย หนูนำความรู้ตรงนี้ไปสอนพ่อแม่ให้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ
สนุกมาก ๆ ค่ะ พี่สอนให้ความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมากขึ้น และหนูได้นำความรู้ตรงนี้ไปสอนพ่อกับแม่ให้รู้จักการทำบัญชีครัวเรือน ซึ่งมีคุณครูคอยให้คำปรึกษาค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการจัดทำบัญชีให้แก่กลุ่มอาชีพเกษตรกร ได้มีความรู้ในการจัดทำบัญชี และนำความรู้ความสามารถที่มีสร้างโอกาสและความก้าวหน้าให้แก่ตนเอง และส่งผลให้คนในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คือการทำงานร่วมกัน เกิดปัญหาพันเราช่วยกันแก้ไข ร่วมกายร่วมจิต ร่วมคิดร่วมแรงร่วมใจ แก้ปัญหาได้เพราะเราใช้สหกรณ์ ปัญหาแก้ได้หากเราใช้สหกรณ์